สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ต้นไม้นี่สวยไหม อันนั้นยังไม่งอก งอกแต่กิ่งนี้ ข้างคลอง นู้นบ้านป้าอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้อยู่ มาเดินในฝั่งนี้ไง เห็นไหม แดดส่อง ลูกเป็ดนกบินกันให้เยอะแยะหมดเลย แสงมันสะท้อน ขี้เมฆเต็มเลย ไป เราเดินต่อ เราเดินต่อ ตอนนี้จะกลับบ้านแล้ว เดินเรื่อยๆกลับบ้านตอนนี้ พากลับบ้าน นี่คลิปที่3แล้วนะเนี่ย วันนี้พาเดิน ถ้ามากับแฟนไม่ได้ทำ เขาอายคน มาเป็ด คนนี้เขาเลี้ยงข้าวถ้าเรียกขมอนก็มันก็มา พาเดิน แดดและแดดเพิ่งจะออกนะ โอ้โห แดดออก เอาหลบเงาป้ากัน พาเดิน เอาเงาบัง <laughs> แดดมันแรง มันสะท้อนแดด ฝั่งนู้น เดี๋ยวป้าจะเดินไปฝั่งนู้น นี่ก็ดอกไม้ให้ขาวหมดเลยเนี่ย เริ่มออกแล้วไง ต้นนี้ เห็นไหม ขาวหมดทั้งต้น เดี๋ยวป้าจะเดินลัดคลองเนี่ยไป ได้ดอกไม้มาเยอะอยู่เมื่อกี้เนี่ย เริ่มออกแล้ว แต่ยังออกไม่เต็มที่ไง ออกมั่งไม่ออกมั่ง เนี่ย ต้นไหนที่มันนั่นหน่อยมันก็จะออก วันนี้พาเดิน พาทัวร์ พาทัวร์ ป้าต๋อยพาเพลินวันนี้ ได้หลายคลิปอยู่ แต่ต้องค่อยๆลง เพราะว่าเน็ตบ้านป้าไม่ค่อยแรงเลย อยู่ตรงเนี้ย ตัดหัวคลอง ในหัวคลองนี้ ไปสุดนู้นก็ตัดหัวตรงนั้นได้ แค่เป็นพอนเล็กๆไง โอ้ยต้องกระโดดข้าม เดี๋ยวแบล็คเบอร์รี่เนี่ยเริ่มออกใบแล้ว เริ่มแตกกิ่ง แตกกิ่งแตกใบแล้วเดี๋ยวป้าก็จะพาไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ นะ สวยนะ แดดลมค่อยชั่วหน่อย สุดคลองนู้นเมื่อกี้ป้าเดินไปทางนู้นตอนนี้ย้อนมาสุดคลองนี้ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราก็เดิน เลียบคลองไป ดูข้างหลังเนี่ย เป็นทางขึ้นไปเทสโก้ บ้านคนชราตึกๆเนี่ย โอ้ย
Sorry. Thank you.
เนี่ย เราก็เดินเดินไป เดินเที่ยวกันนะทุกคน นี่เห็นไหม ดอกกำลังออก เนี่ย กำลังแรก กำลังออกดอก เนี่ย เต็มต้นหมดนะ ออกดอกออกใบเมื่อดอกไม้ที่เนี่ยส่วนมากมันจะออกดอกใบยังออกทีหลัง ดอกออกก่อนส่วนมากเลยนะ เดินข้างถนน อ่ะมันมี ไว้สำหรับคนเดิน นะเด็กไม่โดนรถชนไม่ไปเดินถนนไม่ไปเดินที่ถนน เนี่ย พาไปเดิน ดูแม่น้ำ เมื่อกี้แดดแจ้เลย เมื่อกี้อยู่ป้าอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้ป้าข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว ข้ามมาฝั่งนี้แล้ว ท้องฟ้าสวยจังเลย ฮะ สวยไหม สวยสุดๆอันนี้ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นนั่นแหละ โรงเรียนมัธยมอะข้างบนนั่น ที่เป็น ตรงกลางเลยนะ มันมีถนนผ่าน กี่นาทีละ5 นาทีแล้ว นะ เดินคนเดียวรอบมุมยังไม่รอบดีหรอก ตัดเอาวันนี้ไม่ได้ไปตรงริมนู้น ตัดมาเดินริมนี้มั่ง ดอกไม้เยอะดีเพราะว่าบ้านที่สร้างเก่าอ่ะเขาจะปลูกดอกไม้มันจะขึ้นแล้วไง เดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีกน้อยหนึ่ง เนี่ยเขาทำลานทหารผ่านศึกไว้ไง ป้าจะพาไปดู เวลาเขาวันทหารผ่านศึกเขาจะมาพวกทหารเขาจะมากราบไหว้กันตรงนี้พวกที่เกี่ยวข้องกับพวกทหารนะ มาสักการะ เท่านี้นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ป้าด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ บาย ขอบคุณมากนะที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์ให้ป้าน่ะ บายบาย